สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสู่ขุสุขคนครับ เมื่อนี้พบกับจ่าเดือนตอนแรกๆนะครับ เมื่อนี้จ่าเดือนได้อ่อมขี้เหล็กนะครับผม มากินแรงมื้อนี้ อ่อมขี้เหล็กใส่ ใส่หางงัวนะครับ นี่ครับ เบิ่งกันเลยครับผม โอ้ อ่อมหม้อนึงนะครับผม นี่ครับ บ่มีผักเด้อเพราะว่าผักออมใส่แล้วครับพี่น้อง นี่คือออมผักขี้เหล็กสูตรจ่าเดือนครับผม หางงัวได้นี่บ่แม่นอีหยังเด้ นี่ครับ โอ้ นี่ครับนี่ หางงัว เน้นๆนี่ก็หางงัว มาแซ่บๆเหมือนกันเลยครับ เมื่อนี้ข้าวแลงกับจ่าเดือนครับผม อ่อมขี้เหล็กครับผม มาเลยพี่น้อง มาแซ่บๆเหมือนกันเลยครับผม โอ้อ่อมขี้เหล็กนะพี่น้อง หาหมองว่างบ่ได้ทิบเขาว่างล่างแล้ว ป้าครับ แซ่บๆจ่าเดือนครับกินข้าวแลงนะพี่น้อง อ่อมขี้เหล็กเลยพี่น้อง ใส่ผักสมปีครับ นี่หางงัว ของแท้ อืม หางงัวนี่ จ่าเดือนสิออมใส่เบิด นะครับ เนื้อเน้นๆโอ้สุดยอดดีพี่น้อง อืม ยอด อืม จุใจดีพี่น้อง กินแบบนี้ จ่าเดือนไม่ได้เบิ่งนะครับ เครื่องปรุงก็ไม่มีอย่างไรหรอกครับ มีหอมหัวแดงแล้วก็ ใส่ผักซี่ครับพี่น้อง อ่อมขี้เหล็ก สูตรจ่าเดือน ใส่ผักขาครับมันสิได้หอม เอาสามคำอิ่มหมดพี่น้อง ซีนอยู่หางครับ บ่กินหลายมือนะครับ แซ่บอีเดีย หอม อ่อมขี้เหล็ก คันมีหนังงัวมีหยังก็ใส่แต่จ่าเดือนใส่ ใส่หางครับพี่น้อง แต่ก็มีตีนมันอยู่ มันนัวเข้ากัน โอ้คักขนาดพี่น้อง ลองไปเฮ็ดเบิ่งเด้อ ใส่มีลูกโดดใส่ลูกโดดอยู่หน้าวะ ใส่ผักแค่น้ำเลยพี่น้องนึงแซ่บ นี่คือตอนเนื้อมัน ตอนซีนมัน อืม อ่อมขี้เหล็กนี่บ่แม่นว่าสิใส่แต่ขี้เหล็กอย่างเดียวเด้อพี่น้อง เพื่อความแซ่บความหอมต้องใส่ผักแนวอื่นนำ อืม เจอลูกโดดไปเม็ดนึง กินเร็วอิ่มแล้วนะครับ บรรยากาศยามมื้อแลงก็ประมาณนี้ครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามจ่าเดือนนะครับเพื่อจะเพื่อสิได้เป็นกำลังใจให้กัน มื้อหน้าจ่าเดือนสิหาแนวแซ่บๆมาฝากพี่ตอนน้องคือเอาครับผม สำหรับอ่อมขี้เหล็กมื้อนี้จ่าเดือนก็เรียบร้อยแล้วครับผม กินเพื่อความแซ่บครับผม เพื่อความสุขเนาะครับ คนเฮานี่ถ้ามีอาหารหรือว่า ปัจจัยสี่นี่ก็อยู่ได้นะ คนเฮาบ่มีหยังหลายดอกครับพี่น้อง จ่าเดือนก็บ่มีหยังหลายนะครับถ้าผิดพลาดประการใดก็ติชมกันได้หรือว่า คอมเมนต์ในเพจหรือว่าใน YouTube ก็ได้นะครับจ่าเดือนสิได้ปรับปรุงหรือว่าจังไดเพราะว่ามันเป็น เอกลักษณ์ของไผของมันเนาะครับผม ถ้าจ่าเดือน ผิดพลาดประการใดก็หรือว่ากินบ่สุภาพหรือว่าขอโทษขออภัยสำหรับผู้ที่บ่กิน เนื้อหรือว่าบ่กินหมูมามนะครับผม พ้อกันในคลิปหน้าครับ จ่าเดือนก็ขอเป็นกำลังใจพ่อพี่น้องที่สู้งานอยู่ในขณะนี้นะครับบ่ว่าสิอยู่ไสก็แล้วแต่อยู่ทุ่งอยู่ทา หรือว่าอยู่ประเทศนอกเนาะครับเนาะ ก็เว้าบ่ได้ดอกเพอบ้านเฮาก็ไปหาอยู่หากินต่างถิ่นต่างหยังคือจ่าเดือนก็ บ้านอีหลีก็อยู่อุบลครับแต่ว่ามาเฮ็ดงานนี่ ได้มาอยู่โคราชนะครับเมืองยาโมของเฮานะครับผม แล้วแต่ไปตามดวงนะครับเฮ็ดคลิปคือกันครับก็ไปตามดวงนะครับคันบ่พ่อแม่พี่น้อง สนับสนุนหรือว่ากดติดตามหรือว่าจ่าเดือนอาจจะบ่ได้เฮ็ดคลิปต่อไปนะครับ จังได๋ก็ ขอขอบคุญขอบคุณนะครับที่รับชมคลิปจ่าเดือนมาตลอดจ่าเดือนก็ ขอให้พ่อแม่พี่น้องสุขสนจงมีสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทอง โชคดีกันครับโชคดีคนละครึ่งครับผมสำหรับมื้อนี้จ่าเดือนขอกล่าวคำว่าสำบายดีครับ